ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ มาดูสีสันวันวาเลนไทน์กันหน่อยนะครับ ตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่เขาทำเซอร์ไพรส์แจกดอกกุหลาบสีแดงและลูกอมให้กับประชาชนแทนใบสั่งครับ <laughs> เซอร์ไพรส์พอหรือยังครับ เมื่อเช้านี้หลายคนที่ขับรถผ่านแยกไฟแดงหน้ายสขาเข้าเมืองหาดใหญ่ได้รับกันแล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนตกใจครับใครที่ไม่สวมหมวกรถทะเบียนขาดยังไม่ต่อพรบ <laughs> เห็นมาแต่ไกลไอ้ยาโดนแล้ววันดีโดนแล้ว กลับใจนะพอได้ครับ แต่ว่าถ้าจะกลับรถไม่ทันแล้วครับ <laughs> วัดดวงกันไปเลยครับทีนี้ แต่พอมาถึงวางไปเลย ตำรวจเดินมามอบดอกกุหลาบ มอบลูกอม บายใจขึ้นมาทันที ตำรวจก็ยิ้ม ชาวบ้านก็ยิ้ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ บายใจทั้งคนให้คนรับเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยครับ ปกตินี่ถ้าเจอตำรวจมักจะถูกเบอร์ครับ <laughs> ไม่เจอหนึ่งข้อหาก็สองข้อหามั่ง ถ้ารถไม่พร้อมคนไม่พร้อม แต่วันนี้เจอตำรวจถูกเลขท้ายสองตัวเลยครับ ได้ทั้งดอกกุหลาบ ได้ทั้งลูกอม อมแล้วยิ้ม อมแล้วยิ้ม ไม่เชื่อดูภาพสิครับ
อืม อือฮึ อันนี้แจกอะไรแจกลูกอมใช่ไหมครับ
คือวันนี้ตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่นะครับ เขานำมาสคอตตำรวจสองนายมาสร้างสีสันวันวาเลนไทน์ตรงทางแยกพลพิชัยตัดถนนเพชรเกษมแต่แถวหน้าโรงเรียนยสเส้นนั้นเส้นหลักเข้าเมืองหาดใหญ่ครับ มาดักรอแจกดอกกุหลาบสีแดง แจกลูกอมสีแดง ให้กับชาวบ้านที่ขับรถมาติดไฟแดง และที่เดินไปส่งลูกที่โรงเรียนครับ ให้รู้ว่าตำรวจก็รัก และก็ห่วงใยประชาชนนะครับ ส่วนไอ้ที่ตั้งด่านจับจับกันน่ะก็รักก็ห่วงใยชาวบ้านนะครับ ขับรถก็ต้องมีใบขับขี่ทะเบียนต้องไม่ขาดพรบต้องต่อ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อไม่ต้องมีปัญหาเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุ ถ้ารถไม่พร้อมนี่ปัญหาทันทีครับ ไม่เกิดไม่เป็นไร ถ้าวันไหนเกิดขึ้นมานี่เรื่องใหญ่เลยครับ หลายคนรู้ดี ถ้าไม่มีใบขับขี่ไม่มีพรบพอเกิดอุบัติเหตุยุ่งเลย อย่าว่าอะไรเลยครับ ขับรถไปไหนมันไม่บายใจครับ พอเจอตำรวจออกอาการทันที ถ้ารถพร้อมคนพร้อมไม่มีปัญหา ไม่มีใครจับหรอกครับ ผ่านตลอดจอดไฟแดงอย่างเดียว นี่คือเรื่องดีๆในวันวาเลนไทน์ของตำรวจสภ.หาดใหญ่นะครับ ที่มามอบดอกกุหลาบมอบลูกอมให้กับชาวบ้านพร้อมกับรอยยิ้ม วันนี้วันเดียวนะครับ โปรโมชั่นนี้ <laughs> พรุ่งนี้ตัวใครตัวมันหลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยง อย่าเสียครับ ถ้ารู้ว่าผิด เดี๋ยวไปฟังเสียงพันตำรวจตรีสิทธิชัยประดับสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่พูดถึงกิจกรรมดีๆนี้กันครับ
ทางจราจรสภ.หาดใหญ่ดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับก็เนื่องด้วยวันนี้นะครับเป็นวันวาเลนไทน์นะครับอ่าทางเราก็จัดอ่ามัดตุ๊กตามัสคอตนะครับแล้วก็เจ้าที่อ่าตำรวจจราจรนะครับในการอำนวยความสะดวกจราจรนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นวันแห่งความรักนะครับเราก็ได้มอบอ่าดอกกุหลาบนะครับแล้วก็ลูกอมนะครับเพื่อแสดงความรักนะครับแล้วก็อยากให้อ่าประชาชนนะครับอ่ารักในวินัยจราจรแล้วก็เคารพกฎจราจรด้วยครับ
วันนี้มอบดอกกุหลาบก็มอบมอบลูกอมสองอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีดอกกุหลาบและลูกอมแล้วก็เอามาสคอตมานะครับในการอ่าประชาสัมพันธ์ด้านงานจราจรครับ
ประชาชนที่พบเห็น เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็รู้สึกดีครับประชาชนได้ได้เข้าถึงจราจรนะครับอ่าปกติเนี่ยจะมีเป็นจราจรใช่ไหมเข้าเข้าพบประชาชนเลยมันก็เกิดเกิดทำให้รู้สึกมีแรงกดดันแรงต่างแต่ว่าในเมื่ออ่าเปลี่ยนจากจราจรเนี่ยเป็นตุ๊กตามาสคอตนะครับก็ก็ลดแรงกดดันหรือภาพลักษณ์ต่างๆให้ดู soft ลงนะครับประชาชนหรือว่าเด็กๆที่เห็นก็ชอบแล้วก็เข้ามาถ่ายรูปครับผมครับ